สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ โก้ภาค 5 จากเพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมุมมองของผม by โก้ภาค 5 กับอีกช่องทางหนึ่งนานาสาระ by โก้ภาค 5 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็มา พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ มันก็ยังอยู่ในเรื่องของควันหลงการซื้อขายตัวนักเตะนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเตะเนาะจะเป็นเตะทีมชาติก็พักไปแล้วก็การซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่ผมบ่นไป2คลิปยาวๆ มันก็มีเรื่องให้พูดคุยเยอะ แล้วก็มีเรื่องที่จะต้องทำคลิปอีกเยอะแหละ แต่ผมคัดประเด็นนี้มาก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจพอสมควรเยอะแล้วก็ รู้สึกว่าเพจใหญ่ๆก็ยังไม่ได้ทำคลิปแยกนะในเรื่องว่า จอร์แดนซานโชจะยังมีโอกาสย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ไหมทั้งในเดือนมกราที่จะถึงนี้และก็ทั้งในซัมเมอร์หน้า ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมารู้กันว่าก่อนที่เราจะสามารถประเมินได้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีโอกาสเซ็นจอร์แดนซานโช ในเดือนมกราหรือในซัมเมอร์หน้าหรือเปล่านั้นเนี่ย ผมต้องขอเขาเรียกว่านะถ้าเป็นสไตล์โก้ภาค 5 นะผมขอย้อนไปตั้งแต่ ว่าทำไมจอร์แดนซานโชถึงไม่ได้ย้ายมาในซัมเมอร์หรือสิ้นสุดเมื่อวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมาเราต้องเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่าถ้าเราเริ่มต้นจากจุดกำเนิดของมันเนี่ยแล้วเราก็จะเข้าใจว่าทำไมในอนาคตมันจะสามารถย้ายได้หรือไม่ย้ายไม่ได้ ก็ ก่อนที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็ขออนุญาตโม้ก่อนว่า เป็นไปตามที่ผมคิดอีกแล้ว ในเรื่องของเหตุผลว่าจอร์แดนซานโชทำไมถึงไม่ได้ย้ายไปแมนแต่ถึงไม่ได้ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือว่า tier 1 tier 2เพจใหญ่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนเจ้าใหญ่ๆของที่มีแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามเป็นหมื่นเนี่ยหลักพันหลักหมื่นทั้งหลายเนี่ย ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะได้แล้วมีคนก็บอกว่ามันเป็นเกมลึกลับซับซ้อนนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพแต่ทุกคนก็ยังมั่นใจโดยเฉพาะแม้กระทั่งฟาบริซิโอ โรมาโน tier one อันดับหนึ่ง ในสายนักข่าวปัจจุบันนี้ซึ่งก็ยืนยันมาตลอดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความใกล้เคียงที่จะได้จอร์แดนซันโชและท้ายที่สุดน่าจะได้จอร์แดนซันโชก็เรียกว่าถูกทุกดิวในซัมเมอร์นี้มาผิดไม่มี here we go ก็แค่จอร์แดนซันโชคนเดียวเท่านั้น แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้แปลกใจและที่ผมมาอธิบายในคลิปเก่าๆผมก็เคยบอกแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสแห้วเนี่ยมันน่าจะสูง คือตอนต้นๆน่ะมันเหมือนมีโอกาสนะช่วงก่อน10สิงหามันมีความมั่นใจสูงผมก็มั่นใจว่าจะได้ แต่พอหลังๆมาซึ่งคนอื่นยังมีความมั่นใจผมก็คิดว่าน่าจะยากเพราะผมเคยบอกแล้วว่า เหตุผลมันง่ายๆคุณไม่ต้องมาอธิบายเป็นชั่วโมงไม่ต้องมาเถียงคอเป็นเอ็นไม่ต้องเอานักข่าวฝรั่งมาพูดไม่ต้องเอา ข่าวลึกข่าวรัวเขาเรียกอะไรข่าวภายในอะไรที่คุณชอบมาอธิบายกันเนี่ยสรุปแล้วมันก็คือง่ายๆก็คือว่า ทีมเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันห่วยแตก มันโง่อวดฉลาดมันคิดว่าตัวเองมีเงินแล้วมันจะเอาเงินไปฟาดกระบาลใครก็ได้มันคิดของมันแบบนั้นมันคิดว่าเงินมันเป็นใหญ่เพราะมันคิดถึงแต่เงินแต่ฟุตบอลมันไม่ใช่แบบนั้นครับโดยเฉพาะคนเยอรมัน เรื่องเนี้ยคุณสามารถไปดูได้ในเพจของคุณดูบอลกับแนทนะอันเนี้ยคืออธิบายไว้ชัดเลยอธิบายไว้ยาวเลย เขาแปลมาจากสื่อน่าจะของประเทศอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า The Atlantic ซึ่งเพจใหญ่ๆก็น่าจะมีข่าวไม่ว่าจะพูดเต็มๆให้ความสัมภาษณ์เต็มๆหรือจะย่อมาแต่ผมจะย่อสไตล์โก้ภาค5ให้ฟังกันแล้วกันง่ายๆซึ่งมันก็น่าจะ คล้ายกับคลิปเก่าๆซึ่งผมเคยคาดเดาไว้ว่ามันน่าจะทำประมาณนี้ซึ่งถึงแม้จะไม่ 100% แต่ผมถือว่าผมถูก 70-80% น่ะเยอะเลยอ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เอาข่าวอะไรเอาอะไรมาเลยนะคือดูจากแค่อย่างที่ผมบอกอะหลักการผมง่ายๆดูจากนิสัยของคนในการทำที่มันทำที่ผ่านมา มันก็ไม่น่าแปลกใจว่าสิ่งที่มันทำมันก็จึงทำเหมือนเดิมอย่างที่ผมเคยบอกว่าคุณไม่ต้องมาอ้างสื่อนักข่าวประเทศอังกฤษเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีเจ้าของประเทศไทยดีอย่างหนึ่ง มีเจ้าของ มีคนไทยเป็นเจ้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกก็คือเลสเตอร์ซึ่งเขาเคยบอกแล้วว่าตอนที่มึงซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์มันมีข่าว exclusive สุดมาจากเจ้าของอยู่แล้วว่า ทีมงานซื้อขายทั้งเอ็ดวูดเวิร์ดโดยเฉพาะอีแมตจัดเนี่ย มันทำตัวได้น่าเกลียดขนาดไหนเหมือนเสี่ยบ้านนอกเอาเงินมาตบใช้เงินคิดว่ายังไงทุกคนก็ต้องยอมมึงทุกคนก็ต้องยอมเงินทุกคนก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนซึ่งก็โดนเลสเตอร์โขกไปจาก60ล้านจาก70ล้านสุดท้ายมึงก็โดนไป80ล้านมึงก็ยังไม่เข็ด สรุปง่ายๆจากที่ The Atlantic เขาอธิบายมาเกือบ 2-3 หน้ากระดาษ A4 นะอธิบายง่ายก็คือ เอ็ดวูดเวิร์กเนี่ย และอีแมตจัดเนี่ย มันไปถามดอร์ทมุนด์และติดต่อคุยเจรจากันมานานแล้วจอร์แดนซานโชเพราะ โอเล่คูน่าโซจาชี้มาเลยว่าทีมเนี่ยต้องการเป้าหมายเบอร์หนึ่งคือจอร์แดนซานโชคนเดียวเท่านั้นหน้าฝั่งขวาไม่มีเบอร์2เบอร์3จะเอาคนนี้แหละคล้ายๆกับกรณีแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อซัมเมอร์ก่อนนู้น เอ็ดวูดเวิร์ดก็เลยติดต่อกับดอร์ทมุนด์เลยดอร์ทมุนด์ก็เลยเสนอมาเลยเสนอราคามาซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจริงไม่จริงก็คืออาจจะประมาณ100คือขั้นต่ำอ่ะคือ120ล้านยูโรแต่ดอร์ทมุนด์อาจจะอยากได้ถึง140ซึ่งผมก็เคยพูดไปตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาแล้วว่ามันคงจะตั้งนี่แหละ140แล้วลดลงมาได้ต่ำสุด120ซึ่งมันก็เป็นความจริง เดียเลนติกก็เฉลยแล้วว่าดอร์ทมุนด์จะไม่ยอมขายจอร์แดนซานโช ในราคาต่ำกว่า120ล้านยูโรเด็ดขาด ซึ่งในช่วงก่อนวันที่10สิงหา ซึ่งมันมีข่าวจากโรมาโนมีข่าวจาก BBC มีข่าวจากอะไรซึ่งมันเหมือนกับแบบซึ่งถ้าคุณไปย้อนดูคลิปเก่านะผมจะพูดเลยว่า มันใกล้เคียงที่จะได้มากๆจนเหมือนเราจะแบบว่าเหมือนนอนคืนนี้ตื่นเช้ามาเราคิดว่าจอร์แดนซานโชจะได้แล้วในวันที่8ที่9สิงหาเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขาบอกแล้วว่าในวันที่5 6 7สิงหาเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิน10สิงหาแล้วเนี่ย คุณ ผมไม่ขายแล้วนะเพราะว่ามันเตรียม pre-season แล้วนักเตะเขาเตรียมจะเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมแล้วพวกเยอรมันนี่เขาเป็นระบบนะครับไม่เหมือนโอเล่โคนาโซจาแม่งเปิดฤดูกาลแล้วยังบอกว่านักเตะแม่งยังไม่ฟิตต้องขอเรียกอะไรนะต้องขอมี match fitness แม่งก็เลยโดนคริสตัลพาเลซโดนสเปอร์ยำไปให้ match fitness มึงไปซะ เป็นไงล่ะ เยอรมันเขาบอกเลยว่า10สิงหาไม่ได้ ไอตัวแม็กจัดไอตัวเอ็ดวูดเวิร์ดมันก็ไม่เชื่อ ทีมงานซื้อขายแมนยูมันไม่เชื่อว่า10สิงหาบอกว่าเฮ้ยตลาดปิดตั้ง5ตุลา คุณเข้าใจไหมสมองมันอะตลาดปิดตั้ง5ตุลามึงจะมาอะไร10สิงหาแล้วมึงจะไม่ขายเหรอมันจริงเหรอวะตูไม่เชื่อ มันก็เลยบอกว่า120ล้านยูโรแพงเกินไป มันก็เลยขอต่อราคาเหมือนคนมันก็เหมือนคนทั่วไปอะมากดราคาคุณคุณเคยเอาของไปขายไหมแล้วโดนพ่อค้ากดราคาไหมหรือมีพ่อค้าใจดีซื้อคุณในราคาที่ดีหรือผู้ดีๆหรือคนที่อยากจะได้ของของคุณ แต่ก็มากดราคาพูดจาทุเรศทุเรศโดยคิดว่าเงินเป็นใหญ่ ซึ่งผมเคยเจอคนแบบนี้เยอะผมก็เลยเข้าใจไงว่าไอ้แม็กจัดกับเอ็ดวูดเวิร์กมันเป็นคนยังไงผมเคยเจอเศรษฐี ที่เขาเป็นคนดีแก่เศรษฐีที่มันเป็นคนชั่ว เป็นคนเห็นแก่ตัวคิดว่าเงินเป็นใหญ่มาซื้อของผม คิดว่าทุกคนเงินจะต้องเป็นใหญ่ทุกคนต้องเอาเงินทุกคนต้องขายมึงมึงไม่ขายกูกูจะไปขายใครอะไรประมาณนี้นี่คือความคิดของมันมันก็เลยคิดว่า10สิงหาก็10 10 10 10สิงหาช่างมึงปล่อยผ่านไปยังไงตลาดซื้อขายไม่ปิดยังไงสักวันก็ขายได้ มันก็เลยมีการเจรจาต่อรองบ้าๆบอๆอย่างที่ผมเคยบอกแทนที่จะมีสโมสรต่อสโมสรหรือเต็มที่ก็แค่เอเย่นนักเตะมันกลับมีคนกลางกลางของกลางกลางของเอเย่นอีกทีนึงซึ่งตอนแรกเราคิดว่าดอร์ทมุนด์จ้างมาแต่กลายเป็นว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จ้างมา จ้างมาเพื่อจะ เหมือนกับแบบว่าถ้าคุยต่อหน้าจะต่อราคาเหมือนพูดง่ายๆเหมือนผมอยากได้ของชิ้นหนึ่งจากร้านนี้บอกเขาแล้วว่า120เขาบอกว่า120ผมไปต่อเขา ผมไปบอกเขาว่าพี่ลดให้หน่อยเขาก็ไม่ลดให้แต่ผมอยากจะได้ของชิ้นนี้อยู่แล้ว ผมอยากได้ในราคาแค่80 บาทแต่ผมจะไปเองผมก็รู้สึกเสียหน้า หรือผมก็คิดว่าเขาคงไม่ลดผมก็เลยจ้างคนอื่นไปซื้อให้ทีไปซื้อของชิ้นเนี้ยไปต่อให้ที80 บาท ไอคนเนี้ยก็ไปต่อให้ซึ่งไอคนนั้นอ่ะมันก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่อยากได้มันมีคนเดียวก็คือผม ไอคนเนี้ยเป็นคนกลางมาซื้อให้มันก็บอกไม่ได้120มันก็กลับมาเหมือนเดิมมันก็เล่นเกมกันแบบนี้ ซึ่งคุณอย่าแปลกใจว่าทำไม เราถึงไม่ได้และทำไมเอ็ดวูดเวิร์ดมันถึงทำแบบนี้เพราะมันทำแบบนี้จนกระทั่งดีลสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเอเล็กซ์เตเลสเห็นไหมครับที่ยื้อกับปอโต้จนกระทั่งตอนแรก ปอโต้จะเอา20ล้านยูโรราคาสุดท้ายไม่ลดถ้าไม่ลดประธานสโมสรถึงขั้นว่ากูเก็บไว้จนหมดสัญญาดีกว่าให้มึง20ล้านยูโรแมนยูก็ให้15สุดท้ายด้วยความดิ้นรนของอเล็กซ์เตเลสและด้วยความอยากได้เงินของนายหน้าหรือว่าอะไรไม่รู้แต่อเล็กซ์เตเลสเขาอยากย้ายจริงๆก็เลยมาสรุปที่15ล้านยูโรบวกโบนัสอีก2ล้านยูโรได้กึ่งกลางไปในวันเกือบสุดท้ายหรือแม้กระทั่งคริส สมอลลิง15ล้านยูโร ก็ไม่ยอมขายเขาจะเอา20ยื้อไปยื้อมาจนกระทั่ง มาจบที่15บวก add-on ก็ได้ย้ายกันไปในวินาทีสุดท้ายนี่คือสไตล์ การซื้อตัวของเอ็ดวูดเวิร์ดและแมตต์จัดโดยที่เราไม่ต้องไปรู้ข้อมูลภายในของสโมสรเลยไม่ต้องไปตามนักข่าวฝรั่งเลยเพราะมึงทำแบบนี้ทุกเคสอยู่แล้ว ไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมาว่ามึงรู้ได้ยังไงก็กูรู้สิเพราะมึงทำแบบนี้ทุกเคส1คือมึงต่อเขา2ก็คือมี add-on มันมีแค่เนี้ยซื้อทุกตัวคุณเห็นดิที่สำเร็จ ตาโอเล่ฟราอุนโดอะไรก็มี add-on หมด เอ็ดมันใช้แบบนี้มันก็เลยยื่นดอร์ทมุนด์ไป80ล้านบวก add-on 100ล้านบวก add-on ซึ่งดอร์ทมุนด์เขาบอกชัดเจนแล้วว่าเขาคุยชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ต้องการต่ำที่สุดที่เขาจะให้ได้คือ120ล้านยูโร แล้วต้องไม่เกินวันที่10สิงหาเพราะเขาประกาศทั่วโลกไว้แบบนี้แล้ว ถ้าเขาผิดคำพูดขายจอร์แดนซันโชไปก็แสดงว่าเขาจะต้องเสียหน้าอับอายคนทั้งโลกเพราะเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่าหลังจาก10สิงหา ไม่ซื้อเขาไม่ขาย แต่เอ็ดวูดเวิร์กแมตต์จัดยังคิดอยู่เสมอว่าตลาดไม่ปิดมีโอกาสจะได้ ซึ่งในท้ายสุดแล้วมึงก็ไม่ได้แต่นักข่าวเขาก็ยังบอกอีกว่า มันได้นะแต่มึงต้องเสียเงินเพิ่มเป็น140 130จะไม่ใช่120แล้วนั่นไงมึงก็เสียเงินเพิ่มโง่ๆอันนี้สมมุติว่าถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดมันยอมทุ่มเงินนะมึงก็ต้องเสียเงินเพิ่มอยู่ดีเหมือนเลสเตอร์อ่ะ เขาตั้งไว้70มึงก็ไปต่อเขา50 ไปต่อเขา40สุดท้ายมึงโดนบวกอีกเป็น80จอร์ดานซานโชถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดยอมเสียเงินโจเอลเกเซอร์ยอมเสียเงินเขาจะต้องโดนเพิ่มจาก120ล้านยูโรแต่เอ็ดวูดเวิร์ดมันเชื่อเสมอว่าดอร์ทมุนด์ไอ้120ล้านนี่มันเวอร์เกินไป และก็ไม่มีใครแข่งกับมึงด้วยมันก็เลยคิดว่าเงินเป็นใหญ่มันก็เลยถือเงินเอาไว้แล้วก็รอจนมันวันสุดท้าย เรื่องง่ายๆมันก็มีแค่นี้ แต่เรื่องรายละเอียดมันมีเยอะกว่านี้แต่มันวนในอ่างสรุปแล้วมันก็เป็นประมาณนี้แต่มันมีเรื่องอีกอันนึงที่มันน่าสนใจที่มันเฉลยออกมาซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกใจซึ่งผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นไอ้เหี้ยแมตจัดนี่แหละ ก็คือเอฟล่ามันเคยด่าที่มันออกมาชุดใหญ่เห็นไหมครับก่อนปิดตลาดที่ว่าทำไมแมนเชสเตอร์มันย่ำแย่ขนาดนี้ทำไมทีมงานซื้อขายมันย่ำแย่ขนาดนี้โดยเฉพาะไอ้ตัวแมตจัด แล้วเอฟล่ามันก็บอกเองว่า มีผู้อำนวยการสโมสรหนึ่ง ติดต่อมาทางเอฟล่าบอกไอ้แมตจัดว่าช่วยรับโทรศัพท์หน่อยซึ่งก็เฉลยมาแล้วว่าคือดอร์ทมุนด์ ต้องการคุยกับไอ้แมตจัดเนี่ย เรื่องจอร์แดนซานโชว่ามึงจะเอายังไง เพราะกูบอก120ล้านมึงก็ไม่ซื้อกูบอกไม่ขายมึงก็ไปบีฟนักข่าวทางฝั่งอังกฤษอยู่ตลอดเวลาว่าแมนเชสเตอร์ยังอยู่ในดีลนี้นะมันทำให้นักเตะของเขาไขว้เขวคือเหมือนแบบว่าในเมื่อมึงทำขนาดนี้อ่ะมึงก็ซื้อกูไปก็ได้อ่ะมึงอย่ามาเล่นจิตวิทยาบ้าๆบอๆแบบนี้มันน่าปวดหัว แต่แมตจัดก็ไม่รับโทรศัพท์ใช้เอเย่นอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายก็คือไม่ได้จอร์แดนซานโช เพราะแมนยูไม่จ่าย120ล้านยูโร แต่ปัญหาที่ทุกคนงงก็คือว่า ทำไมมึงไม่เป็นลูกผู้ชาย มึงไปคุยเขาตรงๆดอร์ทมุนด์ก็เป็นลูกผู้ชายถ้ามึงจ่ายไม่ไหวทำไมมึงไม่ไปคุยกับโอเลโคนาโซจา แล้วก็หาตัวอื่น ทำไมมาได้ตัวอื่น ในวันสุดท้ายซึ่งผมก็ไม่อยากไปคุยหาขาตะเข็บเดี๋ยวเราค่อยมาแยกอีกทีนึงในคลิปของ ฟากุนโดแล้วก็ ตาเล่ปีกอีก2ตัวว่ามันมาได้ยังไงไอ้2คนเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงอันนั้นก็ค่อยมาว่าสรุปจอร์แดนซานโชพูดง่ายๆก็คือว่า จบกันแบบไม่สวย เอ็ดวูดเวิร์ด พนัน กับแมตจัดพนันว่าดอร์ทมุนด์ยังไงก็ต้องยอมจ่ายในช่วงโควิดแบบนี้80ล้านยูโร100ล้านยูโร80ล้านยูโรบวก add-on ก็เยอะพออยู่แล้ว ผิดคาดครับดอร์ทมุนด์ไม่ได้ขายซึ่งผมก็เคยบอกไปในคลิปเก่าๆแล้วว่ามึงดอร์ทมุนด์มันไม่เหมือนทีมอื่นนะเว้ยพวกเยอรมันมันไม่เหมือนไอแจ็ค มันไม่เหมือนปอร์โต้นะเว้ยเขามีศักดิ์ศรีของเขาซึ่งมึงก็ไม่เชื่อ ในเมื่อมันจบไม่สวยแบบนี้ บวกกับ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ใครในฝั่งขวามาเลย แสดงว่าเงินเขายังเหลือ แล้วตำแหน่งนี้มันก็ยังว่าง เดือนมกรา ตลาดเปิดมันก็มีข่าวอีกคือมีความเป็นไปได้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะซื้อ ส่วนซื้อได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนะเพราะว่าที่ผ่านมา3มึงมีเวลา3เดือนในการซื้อนักเตะตลาดเปิดแถมก่อนหน้านั้นมึงคุยกับดอร์ทมุนด์มาอยู่แล้ว มึงคือพูดง่ายๆเอาเลขคุณนาโซจาชี้เป้าจอร์แดนซานโชเนี่ยมา 8-9 เดือนแล้ว ดังมึงยังทำไม่สำเร็จเลยเปิดแค่มกราอีกเดือนเดียวมึงจะทำสำเร็จได้ยังไง 2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันซื้อปีกขวามาแล้วถึง2ตัว 1คือฟากุนโดชาวอุรุกวัย2ก็คืออามัดตาเร่ จากอตาลันตา ซึ่งถ้ามันมีแค่ฟากุนโด9ล้านยูโร10ล้านยูโรคนเดียวมันยังมีความเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวนี้อาจจะไปเล่นทีมสำรองอาจจะเล่นทีมU23 ถึงแม้ว่าเขาจะมีข่าวมาว่ามันจะใช้ในชุดใหญ่ก็ตามนะ มันก็ยังมีหวังแฟนแมนยูก็อาจจะมโนว่าเฮ้ยเงินยังไม่ได้ใช้นะในส่วนของ ปีกขวา กองหน้าฝั่งขวามกราไปตื้อซานโชต่อ แต่ ในวันสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันเซ็น อามัดตาเร่20ล้านยูโรบวก add-on 20ล้านยูโรรวมประมาณ40ล้านยูโรบวกกับฟาคุนโด50ล้านแล้ว คุณลองใช้ตรรกะง่ายๆตามหลักเหตุผลว่าคุณ จะซื้อของในราคา120คุณอยากได้รถคันนี้120บาท ถ้าคุณไม่ซื้อ รถเลย คุณก็อาจจะ ไปซื้อในอนาคต แต่คุณดันซื้อรถมาแล้ว2คัน ในราคา40บวก10 50ล้านแล้วเกือบครึ่งหนึ่งของจอร์แดนซานโชแล้ว คุณคิดว่าถ้าเอ็ดวูดเวิร์กมันคิดหรือแมตต์จัดมันคิดว่าในมกรารออีกแค่2เดือนจะไปซื้อจอร์แดนซานโชอีกทีนึงอ่ะมันจะซื้อไอ้ฟากุนโด กับไอ้อามัดตาเล่ไหม มันก็ไม่ซื้อ นั้นผมโก้ภาค5ฟันธงได้เลย ไม่ซื้อครับมกรา จอร์แดนซานโช 100% ครับจะไม่ได้ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนในช่วงมกราคมนี้ แล้วในซัมเมอร์ปีหน้าล่ะ มีนาเมษาปีหน้าล่ะในช่วงซัมเมอร์ปกติที่ไม่ได้เลื่อนมาเพราะโควิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะได้จอร์แดนซานโชไหม ผมคิดว่ามันต้องอยู่ที่2กรณีครับ กรณีแรก อามัดตาเร่ ฟาคุนโด หรือแม้กระทั่งเมสันกรีนวูด3คนนี้ สลับกันลงปีกขวาแล้วเนี่ย1ฤดูกาลเต็มๆแล้วเนี่ยอามัดตาเร่อาจจะตามมาในช่วงมกราก็อาจจะช้าคุยเขาประมาณ2เดือน มันสามารถใช้ได้ไหมและผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยังไง มันย่ำแย่ไหมหรือมันพอเล่นได้ไหม ถ้ามันพอเล่นได้ก็มีแนวโน้มว่าจอร์แดนซานโชอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วเพราะว่าซื้อไปตั้ง60ล้านแล้ว 40-50 ล้านแล้วจะมานั่งซื้อจอร์แดนซานโชเอามาเป็นตำแหน่งทับซ้อนไอ้2ตัวนี้อีกมันก็เหมือนกับเป็นการเสียเงิน50ล้านยูโรไปฟรีๆซึ่งคนงกๆอย่างไอ้เอ็ดวูดเวิร์กมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมึงไปต่อดอร์ทมุนด์เขา20ล้าน30ล้านยูโรอยู่แล้ว แล้วมึงมาซื้อเงินดังนั้นโอกาสเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ยาก 2ฤดูกาลหน้ามันมีความเป็นไปได้ว่าทีม สเปนเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกยูเวนตุสซึ่งเขาแทบไม่ค่อยจะได้ใช้ตังค์ หรือแม้กระทั่งปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูล แมนซิตี้อะไรก็ตามซึ่งเขาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เงินในซัมเมอร์นี้เท่าไหร่ เขาอาจ ถ้ามีเวลา1ปีเขาอาจจะมีรายได้มีเงินที่จะสามารถฟื้นตัวมาอัด ซื้อจอร์แดนซานโช แข่งกับคุณ ก็คุณคิดดูดิคุณไม่มีคู่แข่งคุณไปจีบผู้หญิงอ่ะ คุณไปจีบผู้หญิงคนเดียวอ่ะ คนต่อคนอ่ะผู้หญิงเขายังไม่เอาคุณเลยคุณยังจีบไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดมีคนที่หล่อกว่าคุณอ่ะ 4-5 คนไปแย่งกันจีบผู้หญิงคนนี้ คุณคิดว่าคุณจะได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ย แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำใจนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้สูงว่า จอร์แดนซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเป็นตำนานครับตำนานก็คือตำนานไม่ได้ย้ายนะครับอาจจะเป็นเส้นขนานซึ่งไม่มีวันมาได้บรรจบกัน ตลอดไปถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ